โอเค
เมื่อได้เล่นสนุกเมื่อนั้น
มึงถ่ายยังมันเริ่มเดินยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เดี๋ยวสิพามันไปจับเดี๋ยว
นี่ไง
เขาก็จะได้กับเพื่อน
ดิ
โอ้อึ่ง
แล้วก็ <laughs> สร้างคลิกหน่อย
กินเต็มเต็มมื้อนี่
หักหลาย
คักหลายบางคนเฮ็ด บางคน คนเอาขี้ออก
ใส่ขี้ใส่ขี้
อืม
วางข้างก่อนก็ได้ มูลล่นนะดิ
ทางดีๆนะ
ไข่ออกหมดเลย นะ
อืม นี่ไข่เด้อกำลังย่างอยู่นี่ นี่นะมึงนะ
ตก
เออเอานี่ ย่างอึงอึงอึงชัยโยดิ
อืม กำลังต้มก็มี
โอ้ได้เลย ไปเป็นนักเรียนไปตายแท้ๆ หายแห้งกัน
อย่านานหลายเด้อ นานเวลา